เร็ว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 ไปทำเร็วไปทำเร็ว อะไรนะน้าจะทำอะไรอะน้าจะสั่งเซเว่นเหรอ สั่งอะไรให้จูมาเอาเลือก ดูขาสั้นๆ <laughs> ขาสั้นๆสั้นขาสั้นๆก็อยากไปจุบนะได้ยินข่าวว่าจะสั่งเซเว่นเหรอพี่ขามพี่ขามถอยไปเดี๋ยวนี้เลยเออ ตุ้มเงียบเลย โอ้มีความอิจฉานิดหน่อยอะขึ้นไปหาน้าหน่อย
พี่ขามสั่งอะไรมาเร็ว
ไม่ต้องไปถามพี่ขามถามจุมนี่ ถามจุมนี่เลย น้าน่าจะสั่งอะไรขามกินนู่นเตรียมตัวละ อะไรมายังพี่เซเว่น ยังไม่ได้สั่งจะมาได้ยังไงใจเย็นๆไปสั่งของก่อนนะเร็วๆไปตูมไปสั่งของก่อน เร็วไปสั่งของก่อน พี่เซเว่นยังไม่มาเหรอไปสั่งของก่อนอะน้าเร็วๆเอาอะไรให้จุม เอาให้จุมดิจุมเอาอะไร นะน้าเลือกเลย นมแพะหนึ่งกล่องโอเค แบ่งกันคนละครึ่งไม่สั่ง ไม่เอาค่ะบอกสองกล่องคนละกล่องสั่งอยู่นี้เลย นมแพะ คนละกล่องโอเคนะ จุ๊บน้าหนูขอครัวซองสักสองอันได้ปะ ขอขอครัวซองหน่อยสองอัน
ได้ กดให้แล้ว สั่งให้แล้วรอนะ
กดให้แล้ว ถามอะไร
รอนะ ไปรอ
ถามขอเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม <laughs> ไม่ได้หนูกินไม่ได้หนูได้แต่นมแพะนั่นแหละ เร็ว รอก่อน พี่ขามหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไม่ได้กินนะดื้อเดี๋ยวแม่จะไม่สั่งให้นะนมแพะ ใช่ อืมอากาศก็ร้อน พี่ขามก็ใจร้อนเหลือเกินเลยโอ้โห โอ้โห เล่นเป็นอะไรเลย โอ้โห อย่าได้ไปวิ่งข้างนอกนะ จะเข้าวิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทันมันร้อน จูมบอกว่าอย่ามาอุ่นอัวนะอย่ามาอุ่นอัวตูมนะขามนะโอ้โหโอ้โห
เจ็บทันที
โอ้โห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  โอ้โหนับแล้วนะนับเร็วๆนะนับคว่ำแล้วนะนับเร็ว เฮ้ยทำไมน้าไม่นับอ่ะ จูมจะชนะอยู่แล้วเชียวโอ้ อืมเมื่อกี้ดำลงเลยนะ ดีนะเนี่ยใช้น้ำหนัก
เดี๋ยวก่อน พี่ขามพอก่อนเหนื่อยหายใจไม่ทันหายใจไม่ทันพอก่อนพอก่อนพี่ขามคุณบอกว่าพอก่อนเหนื่อย
เหนื่อย หายใจไม่ทัน โอ้ย
เหนื่อยพักก่อนหายใจไม่ทันแล้วเหนื่อย
โอ้โห เอาน้านับเร็วขามได้แล้วน้านับอยู่นี่เลยน้านับ เร็วเร็ว
พอก่อน
เหนื่อยหายใจไม่ทันแล้ว วิ่งสไลด์เลยเมื่อกี้
พี่ขามเอาใจคนอ้วนมั่งสิพี่ขาม
หนึ่งสองสามอ้า โอ้ยเกือบชนะแล้วพี่ขามเกือบชนะแล้ว โอ้ยชนน้าดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย มีน้าเป็นที่พักใหญ่เหมือนกันนะจับไปหน่อย นะ
โอ๊ย
จับพี่ขามไว้หน่อย
เจ็บเจ็บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ไม่สู้เลย พี่ขามใจเย็นสิ ไปป้าเซเว่นจะมาแล้วลูก ไปนะแม่เซเว่นใกล้จะมาแล้วเหรอจุ่มเหนื่อยหมดเลย เฮ้ยพี่ขามบอกพักพักพักโอ้ย อ่ะขึ้นหน่อยขออนุญาตขึ้นหน่อยร้อนแล้วโอ้ย นะนั่งด้วยนะ พี่ขามเดี๋ยวดูดูหน้าก่อน พี่ขามพักก่อนได้ไหมเนี่ยตูมเหนื่อยแล้วเนี่ยคนอ้วนเหนื่อยแล้ว
ดูหน้าตูมด้วย
เฮ้ย กินน้ำก่อนหิวน้ำ โอ้กินข้าวก่อนเหรอพี่เซเว่นมาแล้วนะพี่เซเว่นมาแล้วนะ โอ้ก็ตู่กินข้าวอยู่พี่เซเว่นมาแล้วแม่กินข้าวแป๊บนึงนะ โอ้โอ้พี่เซเว่นมาแล้ว เฮ้ยเร็ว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 พี่ขามเร็วเร็วพี่ขามเร็วเร็ว ไปรับเซเว่นก่อน มีของขาวของจูไหม จูมรับของแล้วจูมรับของ ดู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  ไหวไหมนะไหวไหมนะ <laughs> จูมช่วยรับจูมช่วยรับ มาเร็วของจูมมาเร็ว เธอจะไปแล้วเหรอ ไปเร็วเร็วเร็ว จริงหรือเปล่าไม่ของขามจริงหรือเปล่า ไปเร็วนะเร็วเร็วเข้าบ้านเร็วเร็วกินข้าวยังไม่อิ่มเลยเนี่ย เฮ้ยเร็วเร็วเลย เออมีนมแพะ นมแพะด้วยโอ้เออโอเคโอเคเร็วๆนะหิวข้าว อืม ลีลาจัง